วันนี้เราก็จะเตรียมผักนะคะ หั่นผัก เราจะทำต้มจืดค่ะ ต้มจืดกระดูกซี่โครงหมูนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมแล้วก็มีแครอทค่ะ แล้วก็หัวผักกาดขาว ก็จะหั่นเป็นเห็ดหอมค่ะ แล้วก็มีผักกาด แล้วก็มีขึ้นฉ่ายค่ะ ก็มีนี้ด้วย ผักกาดขาว ใส่เลย แล้วเราก็จะไปแช่เบกกิ้งโซดา สักพักเราก็มาทำการต้มจืด โอ้ เห็ดหูหนูดำอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวจะหาก่อน แล้วเราก็จะทำการล้างนะคะ พอแล้วใส่เยอะ มันจะเป็นเครื่องเยอะ เจียวก่อนนะคะ แล้วเราจะทำต้มจืดค่ะ อันนี้เป็นหมูที่เราหมักไว้นะคะ เอาหมูใส่นิดนึงเนาะ เจียวแล้วนะคะ กระเทียมหอมมากเลย แล้วเราก็จะใส่หมูเราลงไปเลย เดี๋ยวให้มันหอมไปเลย คั่วให้แห้งเลยนะคะ อันนี้เราจะทำต้มจืดค่ะ คั่วแห้งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำไปค่ะ แล้วก็จะต้มให้มันเดือด แล้วก็ค่อยมาใส่ผักนะคะ โอเคค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่นี่แครอทค่ะ ล้างไว้แล้วนะคะ แครอท เห็ด ใส่ไปเลยค่ะ เดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่ผักไปเลยนะคะ เรียบร้อยหมดแล้ว นี่เลยผักกาดนี้หมดเลย น้ำมันน้อยไปหรือเปล่า ไว้ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย